การวางแผนการเงินเพื่อชีวิตที่มั่นคง การวางแผนการเงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน เพราะไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงวัยใดชีวิตก็ล้วนแต่มีความต้องการที่แตกต่างกันไปตั้งงอแต่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันการวางแผนเพื่อการศึกษาหรือแม้กระทั่งการเตรียมตัวสำหรับวัยเกษียณการมีการจัดการเงินที่ดีจะช่วยให้ชีวิตเรามั่นคงยิ่งขึ้น หนึ่ง เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายการวางแผนการเงินควรเริ่มจากการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเป้าหมายเหล่านี้อาจแบ่งเป็นระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวเช่นการออมเงินเพื่อซื้อบ้านการเตรียมเงินสำหรับการศึกษาหรือตั้งเป้าหมายในการเกษียณ สอง วิเคราะห์รายรับรายจ่าย การรู้ว่าคุณมีรายรับและรายจ่ายเท่าไรในแต่ละเดือนจะช่วยให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพควรบันทึกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพื่อดูว่าเงินไหลออกจากกระเป๋าไปกับสิ่งใดบ้าง สาม การออมและการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการออมเงินในบัญชีธนาคารหรือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเช่นหุ้นกองทุนรวมหรืออสังหาริมทรัพย์การลงทุนอย่างมีสติและความรู้จะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้น ควรศึกษาและเลือกวิธีการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมายของคุณ สี่ การจัดการหนี้สินหนี้สินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทางการเงินแต่การจัดการหนี้สินให้ดีจะช่วยลดภาระในระยะยาวควรพิจารณาจ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อนหรือเจรจากับธนาคารเพื่อรีไฟแนนซ์หนี้ให้ได้ดอกเบี้ยที่ต่ำลง ห้า การเตรียมเงินฉุกเฉินควรมีเงินสำรองฉุกเฉินเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นการเจ็บป่วยหรือการซ่อมแซมบ้านการมีเงินสำรองประมาณ สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายปกติจะช่วยให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินในยามฉุกเฉิน หก การเตรียมพร้อมสำหรับวัยเกษียณการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆจะช่วยให้คุณมีเงินเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตในวัยเกษียณไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกองทุนเพื่อการเกษียณหรือการซื้อประกันที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาว สรุป การวางแผนการเงินไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่ององค์การออมเงินแต่ยังเป็นการสร้างเสถียรภาพทางการเงินให้กับตัวเองและครอบครัวเมื่อคุณมีเป้าหมายและวางแผนอย่างรอบคอบชีวิตในอนาคตก็จะมั่นคงและมีความสุขมากยิ่งขึ้น หากคุณสนใจเนื้อหาการวางแผนการเงินเพิ่มอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต